อ่ะเอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม อยู่ช่อง The Taylor แล้วกันนะโอ้จิ้มดูนะครับนี่ อันนี้รู้สึกว่าจะทำคันสระนะครับ คันรู้สึกว่าคันสระจะหาย จิ้มดูเลยนะเมื่อกี้ไม่โล่งนะครับ เอา วิดีโอที่สองนะครับแม่ว่าจะเอาวิดีโอเดียวไม่พอนะครับ เมื่อกี้ตบเขาตบต้นไม้ให้ดูแล้วนะครับ ช่วงท้ายวิดีโอโดนโดน อ่ะวิดีโอที่สองนะช่วงใกล้จะมืดแล้วนะครับ ใกล้จะมืดเต็มทีแล้ว นี่เป็นดินทรายนะดินทรายออกดำๆนะครับ ฮึบเอ้ย นี่ ฮึบ เอ้ย โล่งดีจังเลยเนี่ย เอ้ย ลงน้ำไหม อ๋อทำคันให้ด้วยนะครับคันหายไปไหนครับตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ คันสระหายไปไหนครับเนี่ย <laughs> ดูดิ คันสระหายเฉยเลย อันนี้ทำให้น้ำลงหรือเปล่า ดินไม่เป็นพอนะถ้าจะเอามาถมก็ต้องเกาเอาตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะจะเป็นดินทรายไง ถ้าเกาออกมานะครับ อึ๊บ จุ๊บนี่โอ้ย แหมไม่อยากพลาดเลยนะชอบนะงานแบบนี้แล้วถ่ายรูปก่อน อ่ะดูต่อครับผมถ่ายรูปเรียบร้อยดูยาวๆไปเลย งานแบบนี้ผมชอบนะครับ คันสาหายไปไหนไม่รู้นะครับ ปึ๊บนี่เดี๋ยวถ้ามันมืดก็ดูช่วงมืดไปเลยก็ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ อยากดูเหมือนกันนะครับสำหรับตอนมืดนะครับ เอ้ย ดูด้านข้างหน่อยคุณผู้ชม เฮ้ย วนไปข้างหลังนะครับ ถ้าถ่ายด้านข้างถ่ายง่ายนะครับ โอ้โหนี่ผักตบนะครับ อู้ดินแข็งมากนะครับ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา ดินแข็งดินแข็ง เอ้ย อ่า ทำคันนะครับทำคัน อ่ะสายชาร์จแล้ว เอา เกาไหมเกาตรงนี้ไหม คันสระหายไปได้ยังไงผมงงมาก น่าจะรถไถไถออกนะ ฮึบ อ้าวจอดก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ยืดเส้นยืดสายนะครับ ยืดเส้นยืดสายแป๊บหนึ่ง พอแล้วเหรอ ผมอยากดูตอนมืดมากนะครับ โรลเลอร์เจ็ดลูกนะครับ carrier หนึ่งตัวนะครับ เอ่อ กาดข้างละสองตัวนะครับ มา ล้อนำเอ่อรู้สึกว่าจะไม่มี เหล็กเสริมกันล้อนำอ้านะครับ อ่ะลุยกันต่อครับผม จะมืดแล้วคุณผู้ชม ใกล้จะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวดูพาดูตอนเปิดไฟนะครับว่าจะโอเคไหมเอา ฮึบ ได้ดูแน่นอนครับตอนมืดนะครับของ SUMITOMO นะครับ เอส เอช หนึ่งสามศูนย์นะครับ อุ้ย สิบสามตันนะครับผม SUMITOMO มีสติกเกอร์แมวข้างหลังด้วยนะครับมีกระจกนาซา เอาฮึบ เอ้ย มีกระจกนาซามี เอ่อ มิชลินนะครับ เอาเอายังไงครับ ล่วงนะครับล่วงน้ำ ไม่ไหวนะครับ วิดีโอที่สองนะครับสำหรับวิดีโอนี้ บรรยากาศหมอกนะครับข้างหลังคือหมอกนะเมื่อคืนฝนตกนะวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกอีกเมื่อไหร่นะครับ อ่าปิดแล้วครับตอนนี้คันดินหายนะครับ นี่เขาจะทำคันสาใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ โอ้ คันสาสานี้น่าจะนานนะครับ น่าจะแต่ง slope ให้ใหม่เนาะ รู้สึกว่าสาลูกนี้จะไม่มี berm นะครับ เหมือนเหมือนไม่มีเบิร์มนะครับสระลูกนี้ จะมืดแล้วครับเดี๋ยวพาดูกลางคืนด้วย น่าจะได้เห็นสักหน่อยนึงแหละนะครับ แต่ในกล้องรู้สึกว่าจะยังไม่มืดนะครับ ดูใกล้ๆฟังเสียงบั้นท้ายไปก่อนครับฟังเสียงเครื่องไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะครับ นี่เกาไปเรื่อยๆนะครับ เอาเอาเอานั้นนายนายหน้านะครับนายหน้า โอ้มืดถ่ายยากมากคุณผู้ชมมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับแต่ว่าก็ก็อยากดูไฟอ่ะ ก็อยากดูไฟว่ามันสว่างขนาดไหนนะครับ ปึ๊บ โอ้มาเร็วมากครับ โอ้พระอาทิตย์สวยมากนะครับ อ่ะ ขนาด ฝั่งนี้ก็ยังมีรูนะครับ รอยบัง มืดนะครับ มืดโคตรเร็วเลยครับเริ่มมืดลงมืดลงมืดลงเลยนะครับ มืดลงเร็วมากนะครับ ไม่รู้จะทำไปถึงไหนนะครับ มืดเร็วมาก พอยัง ยังนะครับยังยังยังเฮ้ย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  อ๋อนึกว่าปลามันเฮ้ย ผัก แหม นึกว่าลงไปเอาปลานะครับไม่ใช่นะครับ ผักตบนะผักตบ ผักตบชวา ปึ๊บ แหม ไม่ล้วงเอาปลาสัก โอ้โห ไม่ล้วงเอาปลาสักตัวเนาะ มันจะสบายเลยเนาะ ยามเย็นครับคุณผู้ชม มืดแล้วครับ แหมล้วงเอาปลาสักตัวหน่อยครับ เอา อ๋อเหมือนมันมีเวิร์มอยู่แต่ว่าเวิร์มมันหาย อืม รู้สึกว่าจะมืดแล้วครับตอนนี้ ว่าล้วงเอาปลาไม่ใช่นะครับ แต่ง slope แหมบุ้งเอาบุ้งกีตักไปน่าจะมีได้กันบ้างแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย น่าจะมีเจอกันบ้างแล้วเนาะ อึ๊บ เปลี่ยนหัวแล้วครับ แตกแล้วภาพภาพเริ่มแตกแล้วเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ พระอาทิตย์ อ๋อไม่มีพระอาทิตย์นะ เดี๋ยวก็เปิดไฟครับ อืมภาพแตกมากสีเฟรมเรทตกเลยครับมันมืดนะครับ เปิดไฟแล้ว อ๋อยัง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  ยังไม่เปิดไฟนะครับ มืดแล้วครับ มืดจัดเลยคุณผู้ชมเขายังไม่เปิดนะครับ แต่ไม่มันยังไม่มืดสนิทไง ยังพอมองเห็นอยู่ เอา ดูกันต่อครับ ยังไม่เปิดไฟนะครับเดี๋ยวพาดูตอนมืดนะครับวิดีโอนี้แต่ยังไม่เปิดไฟเลยเนี่ย นะครับ จนถึงป่านนี้ยังไม่เปิดไฟเลยนะครับ ว่าจะมาดูตอนมืดแต่ว่าไฟยังไม่เปิดเลยครับ อากาศมันยังไม่มืดสักเท่าไหร่นะครับ ซูมไม่ได้ครับภาพแตกซะเหลือเกิน แสงไม่ เรา ยังไม่เปิดไฟนะครับ เราอ้อมมาดูฝั่งนี้นะครับ ยังไม่เปิดไฟเลยครับตอนนี้ จะมา สิบกว่านาทีแล้วยังไม่เปิดไฟเลยว่าจะพามาดูตอนมืดสักหน่อย ตอนเขาเปิดไฟทำงานนะครับ นี่รถยังไม่เปิดไฟเลยครับ เอาเปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับ แต่ง slope ทำคันสระใหม่นะครับ เอาเปิดหน่อยพี่ เออ นั่นแหละ โอ้โห สว่างอยู่นะ ตาเปล่าถามว่ามองเห็นไหม คือสว่างอยู่นะ L ถึงกับขั้น แอล อี ดี ไหมเหรอ มันเหมือนไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะ อ่าทำงานแล้วครับ เปิดไฟทำงานแล้วคุณผู้ชม โอ้โห สุดจัดครับ สุดจัด